วันนี้เจมีไนน์ครับมาในฐานะเป็น Friend of Royal
L'Oreal
เป็นไงบ้างครับ
ก็ดีใจครับภูมิใจเป็นเกียรติมากๆครับที่ได้มาเป็นส่วนร่วมในครอบครัวที่ยิ่งใหญ่เหมือน L'Oreal ครับก็ ภูมิใจครับ
อันนี้คือเราใช้อยู่แล้วด้วยหรือเปล่า
อะไรครับ
ใช่ไหมเราใช้อยู่แล้วด้วยใช่ไหม
ใช้อยู่แล้วผมว่าทุกคนก็น่าจะเคยใช้ L'Oreal อยู่แล้วนะครับก็ ดีใจครับที่ได้มาเผยแพร่สิ่งดีๆให้ทุกคนครับ
บอกเคล็ดลับการดูแลใบหน้าอัน
หล่อเหลาของเรา
ทาครีมกันแดดครับลงสกินแคร์ครับก่อนนอนแล้วก็ตื่นครับ
พี่ถามถึง part ดนตรีของเรานิดนึง part ดนตรี
การเป็นนักร้องของเรา
ครับ
ตอนนี้เนาะค่ายอะก็มีแบบเพลงหลายคนนะหลายศิลปินเราจะมีโอกาสได้เห็นแบบคอนรวมค่ายบ้างไหม
คอนรวมค่าย อะไร ค่ายไลเซอร์เหรอ
อ่ะ
โอ้อันนี้แล้วแต่พิธาเลยครับ
เราอยาก
ก็ถ้ามีโอกาสก็ไม่ติดอยู่แล้วครับก็ใน
ชัดเจนเลย
ชัดเจนเลยครับก็ถ้ามีก็มีโอกาสร่วมก็ดีใจครับ
เราอะในฐานะที่เราแบบว่าตอนนี้เราก็เป็นศิลปินเต็มตัวเลยเนาะเราไปดูคอนที่คนนู้นคนนี้มาอะไรเงี้ยเราเอ้ยอยากขึ้น stage บ้างไหม
ก็แต่ละคนที่ผมไปดูเนี่ยก็จะเป็นไอดอลผมไม่ก็คนที่ เก่งมากๆอยู่แล้วครับก็จะเก็บนู่นนี่ของเขามาใช้ในของเราบ้างแบบ apply บ้างเพราะว่า ก็เรียนรู้จากคนที่เก่งกว่าเราก็มันจะดีกว่าตลอดครับ
ตอนนี้เราพร้อมปล่อยเลยไหมพร้อมปล่อยบนเวทีบ้างไหม
พร้อมปล่อยเลยเหรอครับรอคอนเดียวก่อนเดี๋ยวผมปล่อยให้ดู
เราอยากทำเป็นแบบสไตล์ไหนบ้างไหมไปเก็บเกี่ยวมาหลายคน
สไตล์ไหนเหรอต้องขึ้นอยู่กับคอนเซปต์ที่เขาวางมาแต่ว่าถ้าเป็นคอนเดียวผมนะผมก็จะมี เรียกว่าอะไรอ่ะ มี ความฟรีในการออกความคิดเห็นตรงนู้นตรงนี้มากที่สุด ก็อย่าง LOL อย่างเงี้ยก็มีรวมเท่าไหร่คนมีคุมคอนเซปต์มาแล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับก็ อันนั้นก็ใกล้แล้วนะครับฝากไปดูนะครับ LOL ครับ
แสดงว่าตอนนี้เรากลับไปปล่อยเต็มที่ที่ LOL ก่อนเลยเรากลับไปปล่อยเต็มที่ที่
เราเต็มที่แล้วใน LOL
LOL ก่อนเลย
LOL เหรอ
มีของดีอะไรมีของดีอะไร
ก็
เรามีของดีอะไรจะมาปล่อยหรือเปล่า
ปีก่อนที่ทุกคนเห็นผมเล่นดนตรีเยอะใช่ไหม อะไรที่คุณยังไม่เห็นใน LOL ปีก่อนผมจะเล่นปีนี้
มีคนบอกว่าเขาจะไปรำวงบนเวทีของเจมอยากทำอะไร
รำวงบนเวที ว้าวยิ่งใหญ่เหมือนกันนะ
มีเราหรือเปล่าด้วย
รำวงบนเวทีเหรอ ก็แปลกดีเหมือนกันแต่ว่าผมน่าจะมาแนวร้องนี่แหละครับไม่น่าไปทำรำวงอะไรนะ
อ๋อเราก็คือจะไปปล่อย เลยเห็นเจมส์ร้องเลย
ก็ทั้งร้องทั้งเต้นครับ
อ๋อแต่ร้องทั้งเต้น แสดงว่าตอนนี้พร้อมแล้ว
กี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะ
ยังไม่พร้อม
กี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะ
กี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะ
กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
กี่เปอร์เซ็นต์แล้วเหรอตอนนี้ยังบอกไม่ได้เพราะว่า ยังไม่ได้
เลือกเพลงเสร็จยังเลือกเพลง
ยังหาคิวอยู่
<laughs> หาคิวอยู่หาคิวอยู่
เออยังหาคิวอยู่
มีเพลงในใจเรียบร้อยยังคะ
ใช่ มีแล้วครับมีแล้วมีแล้ว บอกคิวเพลงเขาไปเรียบร้อยแล้วครับว่าอยากทำอะไรบ้างอยากโชว์ยังไงอะไรครับแต่ว่า เรื่องคิวการซ้อมนี่ก็ต้องอีกทีหนึ่ง
มีเพลงเรียบร้อยแล้ว
ใช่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 
ออก step ขนาดไหนคะมี
ใครเต้นเก่งที่สุดในค่ายเราอะอะไรแค่น ผมจะทำไม่ได้เท่าเขา
เฮ้ยเขาอยากเห็นเจมีไนน์ฉ่ำเลยตีลังกาเลยบนเวที
ผมจะกระโดดลงมาจากสลิงแล้วก็ลงมาเป็นสไปเดอร์แมน
ปีที่แล้วเราก็ใช่ย่อยนะโชว์พิเศษอ่ะ
ปีที่แล้วงานครับปีที่แล้วเฉยๆเลยถ้าเทียบกับปีนี้
เพราะปีที่แล้วนี่เราทั้งแบบร้องด้วยเล่นดนตรีด้วยเราเต้นด้วยเนี่ย
เหมือนคน <laughs> เหมือนโปรดิวเซอร์เขาจะเห็นว่า ผมว่างหรือว่าอะไรสักอย่างนะครับเขาเลยยัดผมไปในทุกอย่างเลย
อ่า
ปีนี้ก็เช่นเดียวกันครับ
อ่า
เขาไม่ได้เห็นเราว่างเขาเห็นเรารอบด้านเก่งรอบด้าน
ก็เขาเห็นว่าเราทำอะไรได้แหละ ก็เราทำอะไรได้ก็จะพยายาม fill ในสิ่งนั้นครับ
เจมมีแบบว่าเข้าไปดู feedback ไหมว่าแฟนๆอยากเห็นเราทำอะไร
ดู feedback ไหมว่าแฟนๆอยากให้เราทำอะไร
ส่วนใหญ่ก็จะเดิมๆบ้างเขาอาจจะเห็นเราเต้นกับจุงปอนเจมเหมือนเดิม แล้วก็ จะมีโชว์นู่นนี่เยอะแยะผมว่าก็เยอะแยะมากมายครับที่คนอยากเห็นซึ่งก็จะพยายามทำให้ได้ครับ
อ่ะฝากดีกว่าค่ะฝากให้แฟนๆมาเจอมาให้กำลังใจเรา
รอบสอง
ครับก็ฝากด้วยนะครับสำหรับคนที่ไปดูคอนเสิร์ต LOL นะครับซึ่ง ถ้าใครยังไม่มีบัตรนะครับสามารถไปซื้อได้นะครับแบบ live streaming ผ่าน Thai Ticket Major นะครับซึ่งก็จะมีหลายคนมากๆหลายคู่มากๆครับ ซึ่งแต่ละคนก็ตั้งใจแล้วก็อยากโชว์มาให้ทุกคนเห็นอย่างแน่นอนครับ
โอเคขอบคุณค่ะ